สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับส้มโออีกแล้วนะคะ Isuzu พระนครสาขาตลาดไทยนะคะ วันนี้นะคะส้มโอได้มีโอกาสมาส่งมอบรถให้กับพี่วิษณุนะคะนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่เขาดีกว่ารู้จักช่องส้มโอจากช่องทางไหน แล้วก็ทำเรื่องกันยังไงบ้างนะคะ ก็พี่วิษณุสวัสดีค่ะ พี่วิษณุทำอาชีพอะไรคะ
ทำงานโรงงานครับ
ทำงานบริษัทออกรถที่นี่ง่ายไหมคะ
ออกง่ายมากครับ
ง่ายค่ะง่ายมากนะคะ เอกสารง่ายไหมคะ
เอกสารก็ง่ายครับ
ใช้เท่าที่มี
ส่ง ครับ
ค่ะ
สั่งออนไลน์เลย
ค่ะอ่ารู้จักส้มโอจากช่องทางไหนที่ดูรถกันมา
ก็ทาง Facebook นะครับ
จองกันมาผ่านทาง Facebook นะคะ ก็ของพี่เนาะทำเรื่องง่ายๆก็คือเอ่อโอนจองเข้าบริษัทได้เลยนะคะ แล้วก็ทำเรื่องกันนะคะ ยื่นเอกสารก็มีไฟแนนซ์ไปให้ถึงที่เลยใช่ไหมคะค่ะ ก็วันนี้นะคะ ระยะเวลาในการรับรถรวดเร็วไหมคะ
รวดเร็วทันใจครับ
<laughs> ค่ะ ได้รับรถกลับบ้านพอทันพอดีเนาะ
ทันพอดีครับ
ค่ะก่อนสงกรานต์นะคะ ก็วางจองกันประมาณสักหนึ่งอาทิตย์กว่าๆเนาะก็ได้รับรถแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงให้พี่วิษณุนะคะ ช่วยแนะนำลูกค้านะคะ ที่สนใจ Isuzu เข้ามาซื้อรถกับส้มโอ แล้วก็บริการเป็นไงบ้าง
ครับ
ช่วยยืนยันหน่อย
ก็ มามาที่นี่รับรองไม่มีผิดหวังครับ บริการดีประทับใจครับ รวดเร็วทันใจ แล้วก็ได้ของตามต้องการครับ
ของพี่วิษณุนะคะ ออกรถในรุ่น Cab โฟร์นะคะ เป็น Highlander ตัว Z นะคะ พร้อมในส่วนของล้อแม็กนะคะเวลนะคะ อันนี้พี่ก็ตามสั่งพี่เลยเนาะค่ะ แล้วก็ดิฟฟี่วัดบูธนะคะ ก็จะจะจบตามโปรโมชั่นเนาะที่เราคุยกันไว้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ ขออนุญาตไปส่งมอบรถให้กับพี่วิษณุก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมรถกันนะคะ ในรถลูกค้าคันนี้นะคะ ที่กำลังรอรอส่งมอบอยู่นะคะ ในรุ่น Cab โฟร์นะคะเอ่อ Highlander หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะว่ารถคันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งแต่งเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เข้ามาตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งให้เปลี่ยนเป็นแม็กเวลนะคะ ขนาดยางนะคะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็น็อตคาลิปเปอร์และดุมนะคะ ฝาครอบล้อนะคะ จะเป็นสีม่วงนะค่ะ คันนี้จะจัดแต่งเป็นทรง Highlander นะคะ ไม่มีการโหลดหรือว่าจัดทรงนะคะ ส่วน ภายในนะคะคันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของภายในนะคะที่เพิ่มเติมตัวนี้ก็จะมีวัดบูธตัวนี้นะคะ จะเป็นขาแบบไทเทด้วยนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็สิ่งที่มากับตัวรถนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจะมีตัวควบคุมเครื่องเล่นที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็มี cruise control นะคะ ในรุ่นของตัว Z นะคะ หน้าจอนะคะ ตัวนี้จอจะเป็นจอ เจ็ด นิ้วนะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ในรุ่นของตัว Z เป็นเบาะหนังจากโรงงานสีดำมาเลยนะคะ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังในรุ่น Z นะคะ ก็จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ค่ะ และส่วนคันนี้ที่แต่งเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นท่อซิ่งนะคะ ตัวนี้เราจะใส่เป็นท่อปลายไดให้ลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับโปรโมชั่นจัดจบแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าได้รับในส่วนของของแต่งของแถมเต็มแบบนี้นะคะ กับโปรโมชั่น หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะส้มโอขออนุญาตไปส่งมอบรถให้กับลูกค้าก่อน ก็คนที่สนใจ Isuzu นะคะ ก็ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาหาส้มโอได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก สี่ สอง สาม เก้า นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ